นี่ไง เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วราดเลย เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กินได้เลย นี่ อันนี้นะครับ เราซอยผักชี ใบเลื่อยหรือผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบสะระแหน่นะครับ อันนี้เราหั่นไว้แล้วนะครับ ซอยไว้แล้ว วันนี้เราจะลาบงัวนะครับ อันนี้ก็คือ นี่นะครับ ลาบงัว อันนี้ก็คือหมูแดดเดียวนะครับ หมูพวง หมูแดดเดียวด้วยนะครับ วันนี้ วันนี้ลาบงัวครับ วันนี้ครับ อร่อยแน่ครับ วันนี้ นี่ไง เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วราดเลย เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็กินได้เลย นี่เป็นไงครับ อืม ลาบเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวได้เวลากิน
มาที่มาที่มากินกันที่เรา ก็บอกเบียร์ว่าท่านมาบอกใส่บอกเบียร์มันเลย
นี่ครับ นี่ครับ หลังจากที่เราทอดแล้วเรียบร้อยนะครับ
เนื้อวัว
เนี่ย
อร่อยนะ
นี่นะ หมูพวง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกินให้ดูนะ เดี๋ยวกินให้ดู
ใช่หมดเลยดิ อ๋อมาต้ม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  ต้มอุ่นเอาใส่ให้ต้มเลยนี่เกิด โอ้ยทอดกัน โอ้ยต้มกัน ต้มแล้วกันเอาเอาเนี่ยต้มใส่ใส่หม้อนั่นเลย
อื ม